ก็ในกรณีแม่ค้า test ระบบก่อนส่งให้คุณลูกค้านะคะ อันนี้เป็นรุ่น HW12 นะคะ ที่เป็นเวอร์ชันใหม่นะคะ อันนี้แม่ค้าทำการเชื่อมต่อแอป แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นการ test การเปลี่ยนรูปภาพหน้าจอนะคะ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่นะคะ โอเค ก็สามารถเปลี่ยนรูปภาพหน้าจอได้ปกตินะคะ สามารถเปลี่ยน รูปภาพหน้าจอได้ปกตินะคะ เวลาตรงนะคะ วันที่เป็นวันนี้เนาะ วันที่เวลาตรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเรือนกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นตัวเรือนใหม่นะคะ ไม่มีรอยแล้วก็ไม่มีตำหนินะคะ เป็นตัวเรือนใหม่นะคะ ปุ่มกดนะคะ ตรงนี้ไม่โยกแล้วก็ไม่หลวมนะคะ กด ใช้งานได้ปกตินะคะ กดใช้งานได้ปกตินะคะ หมุน ใช้งานได้ปกตินะคะ กด2ครั้งค่ะ นี่นะคะ หมุนใช้งานได้ปกตินะคะ โอเค รหัสเครื่องนะคะ C68EBB นะคะ C68EBB นะคะ นี่นะคะ C68EBB นะคะ เดี๋ยวเรามา เทสระบบการสั่นของตัวเรือนนะคะ โอเค นาฬิกาสั่นปกตินะคะ นาฬิกาสั่นปกตินะคะ โหมดการโทรนะคะ อันนี้เป็นโหมดการโทรเนาะ อันนี้โหมดการโทรนะคะ
ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียกกรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้งค่ะ
อันนี้เป็นเสียงที่ออกจากสมาร์ทวอทช์นะคะเสียงออกปกตินะคะ
The number you dialed.
กดออกกดวางได้ปกตินะคะ ต่อไปการ sync รายชื่อนะคะ อันนี้แม่ค้า sync มาอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวแม่ค้า sync ให้ดูไหม นี่นะคะ นะคะ สามารถกด sync รายชื่อได้ปกตินะคะ โอเคนะคะ ต่อไปเป็นระบบ เซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ทำงานปกตินะคะ เซ็นเซอร์ทำงานปกตินะคะ อุณหภูมิ วัดได้นะคะ โอเค ต่อไปการชาร์จนะคะ สมาร์ทวอทช์ชาร์จเข้าปกตินะคะ ชาร์จเข้าปกตินะคะ ใส่ชาร์จปกติค่ะ